ผมไม่เคยเชื่อว่าชีวิตผมจะมีความสุขได้จริงๆ จนกระทั่งผมได้เจอกับเธอ เธออายุ ยี่สิบเก้า ปี อายุน้อยกว่าผมไม่มากนัก เราทั้งคู่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีบ้านที่น่าอยู่ มีลูกทั้งสองคนที่เป็นเหมือนลมหายใจทั้งหมดของผมผมทำงานหนักแทบทุกวัน ชั่วโมงทำงานมันยาวนาน เกินกว่า หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ร่างกายของผมมันเหนื่อยล้าแทบจะขาดใจ แต่ผมไม่เคยบ่น ไม่เคยคิดว่ามันหนักเกินไป ผมบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกหยาดเหงื่อที่เสียไป คือการสร้างอนาคตให้กับพวกเขา แต่แล้ววันหนึ่งสัญญาณบางอย่างมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ภรรยาของผมเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มปิดโทรศัพท์ด้วยรหัสผ่าน อ้างว่าเตรียมเซอร์ไพรส์วันพ่อให้กับผม รอยยิ้มของเธอที่เคยเป็นของผม กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ส่งให้ใครบางคนบนหน้าจอโทรศัพท์ผมพยายามบอกกับตัวเองว่าผมคิดมากไป แต่ยิ่งเวลาผ่านไป หัวใจผมก็ยิ่งหนักขึ้น หนักขึ้น ความสงสัยกัดกินผมเหมือนสนิมที่กัดกินเหล็ก จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเปิดโทรศัพท์ของเธอ และพบกับข้อความที่ทำให้เลือดในร่างกายของผมมันเย็นเฉียบฉันเปื้อนน้ำหวานไปหมดเลย อยากมาช่วยเลียออกไหม ข้อความนั้นส่งไปถึงเพื่อนบ้านของเรา ชายวัยห้าสิบกว่าที่ผมเคยเชื่อใจให้เข้ามาในบ้านของผม มานั่งเล่นกับลูกๆของผม หัวใจผมแตกสลายในวินาทีนั้น แต่ผมยังเลือกที่จะอดทนเลือกที่จะเฝ้าดู เผื่อว่ามันอาจจะไม่ได้เลวร้ายไปกว่านี้ แต่ผมคิดผิด คืนหนึ่ง ภรรยาผมส่งรูปอนาจารไปให้เขา ขณะที่นั่งอยู่ตรงข้ามผม เพียงไม่กี่เมตร เราอยู่ในห้องเดียวกัน แต่โลกของเรามันห่างไกลกันเหลือเกิน ผมอ่านข้อความที่เธอบอกกับเขาว่า ฉันรักคุณ และหัวใจผมก็เหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ผมควบคุมตัวเองไม่ให้ระเบิดอารมณ์ต่อหน้าลูกๆ ผมเลือกที่จะเก็บความโกรธไว้ เก็บจนแทบจะบ้าตาย เธอขู่ไม่ให้ผมหย่ากับเธอ ไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ให้ผมเข้าใกล้ลูกได้อีก เธออ้างถึงอดีตที่ผมเคยพยายามฆ่าตัวตาย ตลกดีไหมล่ะ ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วแหละ ถ้าจะเสียเธอไป สิ่งที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้ คือการสูญเสียลูกทั้งสองของผมไป และสุดท้าย ฝันร้ายมันก็เกิดขึ้นจริง ร่างของเด็กที่แสนบริสุทธิ์ทั้งสองถูกแทงด้วยมีด นอนไร้วิญญาณอยู่ตรงหน้าผม ที่แย่กว่าก็คือ คนที่พรากสิ่งนั้นไปจากผม สิ่งที่เป็นเหมือนลมหายใจทั้งหมดของผม คือผู้หญิงที่ผมเคยรักที่สุด ภรรยาที่ผมยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเธอ แม่ของลูกที่ผมพยายามปกป้องจนตัวเองแทบไม่เหลืออะไร เธอฆ่าพวกเขา ลูกที่เธอควรจะปกป้อง ด้วยน้ำมือของเธอเอง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องใช้คำไหนมาบรรยายความรู้สึกในตอนนั้นได้อีก นอกจากคำว่าว่างเปล่า โลกทั้งใบของผมพังทลายลงในเสี้ยววินาที ผมสูญเสียลูก สูญเสียครอบครัว สูญเสียศรัทธาในทุกสิ่ง และสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตัวผม ก็คือเสียงสะท้อนที่พร่ำบอกว่า เธอคือคนที่ผมเคยรักที่สุด แต่เธอกลายเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตผม